สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้นะครับ อ่าก็จะมาตอบ คอมเมนต์นะครับที่พี่น้องนะครับสอบถามเขามานะครับ มัน อายุสามเดือนนะครับควรจะใส่ปุ๋ย สูตรใดดีนะครับ เพิ่นคอมเมนต์เขามาถามสอบถามนะครับบางคนปลูกไปแล้วนะครับมันอายุได้สามเดือนแล้วนะครับสูงแล้วนะครับสูงเป็นเมตรแล้วเมตรกว่าๆกับสองเมตรแล้วนะครับเพิ่นว่า มาที่นี่นะครับผม จะหาปุ๋ยมาใส่นะครับสิใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ สิใส่แบบใดนะครับผม อันดับแรกเนาะพี่น้องเนาะ มันเท่าเนี่ยอายุสามเดือนนะครับ ระบบหัวระบบรากนะครับ เปลี่ยนแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะ นะครับ อ่า นะครับ สิผ้าเบิ้งหัวเพิ่นซะก่อนนะครับ เริ่ม นะครับพี่น้อง กำลัง ครับพี่น้องเบิ้งหัวมันซะก่อน นะครับอายุสามเดือนแล้ว เริ่มเป็นหัว อ่า เปลี่ยนจากรากเป็นหัวนะครับ ก็ถือว่า โอ้ อยู่เลิกแน่นะครับตัวนี้ ถือว่าเริ่มเป็นหัวแล้วนะครับพี่น้องนะครับ เริ่มเป็นหัวแล้ว นะครับ เริ่มเป็นหัวแล้ว ควรจะใส่ปุ๋ยแบบใดเพิ่นว่านะครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับหัวนะครับเริ่มได้สองนิ้วแล้วนะครับอายุสามเดือน นะครับ อายุสามเดือนเนี่ย เริ่มเป็นหัวแล้ว สำหรับปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยสูตรที่ผมจะแนะนำนะครับพี่น้อง ที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็นสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า เหตุผลเพราะหยังนะครับผมในช่วงแรกเนี่ย หนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยเขาฉีดปุ๋ยหรือว่าเขาให้ปุ๋ยอ่า ไนโตรเจนสูงนะครับมา เป็นปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ แต่ว่านะครับในช่วงนี้ก็เลย จะปรับเปลี่ยนเฮ็ดให้มันลงหัวนะครับ ให้มันลงหัวเร็ว ก็เลยแนะนำให้ใส่สูตรสิบห้านะครับถ้าเป็นปุ๋ยสูตรได้พี่น้อง ปุ๋ยสูตรนี่คือเป็นปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้า นะครับ เพื่อนะครับ เฮ็ดให้มันลงหัว นะครับ มีทั้งตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายนะครับ สูตรเสมอ ในช่วงนี้หยอดได้เลยนะครับผม เพราะว่าหัวมันออกแล้วนะครับให้หยอดนะครับให้หยอดใส่กลางนะครับตรงกลาง นะครับ ตรงกลางแล้วก็กบนะครับ ในช่วงนี้ฝนเริ่มตกนะครับเป็นช่วงฤดูฝนนี่ฝนเริ่มตก จังว่าอยากให้พี่น้องนะครับ ให้กบปุ๋ยไว้นะครับสูตรสิบห้านะครับ ขวดแล้วก็กบไว้นะครับ บ่ควรที่จะนำมาวานหยอดใส่ข้างบนหรือวานกระจายนะครับในช่วงนี้ถ้าแม่น ฝนเฮาเนี่ย ตกลงมามันก็จะชะล้างนะครับ ปุ๋ยเฮาเนี่ยจะไหลไปน้ำน้ำนะครับ ซะส่วนใหญ่ ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ด อ่า ถ้าได้ฝังอยู่ในดินนะครับ ปุ๋ยจะบ่ได้ไปใส่นะครับก็สิอยู่ในดินแล้วก็พืชเฮาก็สามารถดึงไปกินได้นะครับแต่ในขณะที่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนพี่น้องเอามาหยอดนะครับ หยอดข้างเทิง หรือวานกระจายพอฝนตกลงมาปุ๊บมันก็ไหลไปน้ำน้ำเนี่ยครับ ที่สิ่งที่ผมอยากให้แบบ ฝังกบนะครับฝังกบ ในช่วงสามเดือนเนี่ยนะครับอายุสามเดือนแล้วนะครับต้นสูงต้นใหญ่แล้วนะครับอ่าพอประมาณแล้วให้ใส่สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า นะครับหยอดได้เลยนะครับหยอดตรงกลางระหว่างต้นนะครับ ระหว่างต้น ซับวางซับวางไปเลยนะครับผม แต่นะครับเฮากระถิ่มบ่ได้คือปุ๋ยน้ำคือกัน ฉีดใส่ทั้งใบฉีดพ่นไปเลยนะครับ ฉีดพ่นออกไปเลยนะครับสองแถวสามแถวนะครับถ้าใส่เครื่องแบตเตอรี่นะครับเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่หรือว่าใส่เครื่องใหญ่นะครับสามารถพ่นไปได้เลยนะครับผมให้ทั้งใบไปน้ำนะครับผมให้ทั้งใบไปน้ำ เป็นพวกฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมน อ่าเฮ็ดให้มันลงหัวนะครับตั้งแต่อายุสองเดือน ถึงสี่เดือนนี่แหละนะครับพี่น้องสามารถพ่นไปน้ำได้เลยนะครับเฮ็ดให้มันลงหัวเร็วนะครับ บำรุง บำรุงไปพร้อมๆกันนะครับผมบำรุงไปพร้อมๆกัน มอนว่าหยอดตัวนี้แล้วก็แล้วนะครับ ให้ฉีดสลับกันครับให้ฉีดไปเลยนะครับฉีดปุ๋ยน้ำแน่นะครับ ปุ๋ยน้ำแน่นะครับปุ๋ยสูตรแน่นะครับ ปุ๋ยน้ำนี่ก็บอกง่ายๆว่าเฮามาละลายน้ำฉีดนะครับปุ๋ยน้ำเนี่ย เฮาต้องการเป็นปุ๋ยสูตรใดนะครับสูตรสิบห้า สิบห้าเป็นปุ๋ยเกล็ดเฮาก็สามารถฉีดทั้งใบได้นะครับผมฉีดทั้งใบได้แต่ว่า ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดเฮาก็หยอด นะครับหยอดลงดินไปเลยนะครับแต่ว่าขอขอนี่นี่ในช่วงหน้าฝนเนี่ยให้กบเอานะครับให้กบเอา ค่อยๆหยอดใจเย็นๆเพราะว่ามันจึงจะมีประสิทธิภาพพืชเฮาจึงจะสามารถดึงไปกินได้ง่ายขึ้นนะครับผมใส่สูตรสิบห้า สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ อายุมันครบ สามเดือนนะครับผมสามเดือน ช่วงนี้ก็สามารถฉีดระเบิดหัวมันได้นะครับฉีดระเบิดหัวมันได้นะครับเพราะว่ามันเขาสูงเป็นเมตรแล้วนะครับเป็นเมตรกว่าๆถึงสองเมตรแล้วนะครับเนี่ยครับคือภาพรวมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับถ้าอายุมันได้ สองสาม เดือนแล้วมันก็จะอยู่ประมาณอ่าสามเดือนแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ครับสามอย่างเขาสี่เดือนนะครับก็สูงท่วมหัวแล้ว นะครับผม การฉีดนะครับบางคนมาห้าได้ตัดแต่งกิ่งนะครับก็แต่งออกนะครับให้เหลือจาก สองสาม กิ่งนะครับ สองสาม ลำนะครับที่จงไว้เพื่อ อ่าเป็น พันธุ์ เพื่อปลูกไปเป็นของปีหน้านะครับเฮาก็แต่งเอานะครับผมเอาตั้มที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับพี่น้องเอาลำที่สมบูรณ์ที่สุด นะที่เฮาคิดว่างามแล้วนะครับใหญ่ พอดีกับการที่ เหมาะกับการที่จะขยายพันธุ์ปีหน้านะครับเอาลำที่มันงามนะครับตามที่พี่น้อง คิดว่านะครับมันงามแล้วนะครับให้เหลือไว้นะครับเหลือไว้จักสองสามกิ่งเพราะว่าเฮาปล่อยไป ให้เพิ่นเกิด หกเจ็ดกิ่งหรือว่าห้าหกกิ่งสินะครับมัน มันหลายเกินความจำเป็นแล้วก็ มันสิ้นเปลืองปุ๋ยโดยเปล่าประโยชน์นะครับผมตัดแต่งเอาให้ พ่อสำหรับที่จะของใบขยายพันธุ์นะครับต้นหนึ่งก็ย่างมากสุดก็บ่น่าจะให้เกินสามนะครับสาม สามกิ่งสามต้นนะครับผมสามกิ่ง สามท่อนนะครับที่เฮาเหลือไว้นะครับประมาณนี้ครับแต่ว่าสัดส่วนใหญ่ผมจะแต่งไว้มันเหลืออยู่ประมาณสองนะครับเพราะว่า มันจังจะมีการเจริญเติบโตดีนะครับ เพราะว่าเราเริ่มใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้านี่มันเริ่มลงหัวนะครับ มันจะเริ่มลงหัวแล้วนะครับ อายุสี่เดือนนะครับ เขาจึงใส่ระเบิดหัวอีกนะครับเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็สามารถฉีดระเบิดหัวได้นะครับอายุสามเดือนนี่เริ่มฉีดได้แล้วนะครับระเบิดหัวสูตรระเบิดหัวมันนะครับเฮ็ดให้หัวมันใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงก็คือช่วงที่สำคัญที่สุดก็คือช่วงอายุสามเดือนนี่แหละบาดนี้นะครับเพราะว่าทางลำต้นเพิ่นเฮาก็ได้แล้วนะครับลำต้นก็สูงพอประมาณแล้วนะครับใส่สูตรสิบห้าไปพอหยังเพราะว่าให้เลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบไปพร้อมนะครับให้เพิ่นสูงขึ้นไปอีกนะครับอย่างน้อยๆเพิ่มขึ้นไปอีกจักสี่สิบ ห้าสิบเซนก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับหลังจากนั้นไปแล้ววิทย์สามเดือนไปแล้วจะเข้าสี่เดือนเฮาจึงใส่ระเบิดหัวมันเฮาจะเริ่ม หยุดการเจริญเติบโตทั้งลำต้นนะครับ เพื่อจะลงหัว เต็มทีแล้วนะครับเนี่ยครับคือหลักการที่ อ่าเฮาใส่ปุ๋ยอายุมั่นสามเดือนผมจะแนะนำให้ใส่สูตรสิบห้าก่อนนะครับผมอยากให้แนะนำให้ใส่สูตรสิบห้า นะครับ สรุปแล้วก็คือใส่สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับอายุมั่นสามเดือน ครับ จึงจะให้เฮ็ดให้มั่นน้องหัว น้ำหนักดีนะครับหัวใหญ่ขยายขยายได้ดีนะครับหัวใหญ่หัวมันนี่ขยายโตได้ดีนะครับหัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับในช่วงนี้แหละนะครับให้ใส่ช่วง อายุสามเดือนสู่สิบห้า สิบห้า ครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ